วายวาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Diary Special ใน อี พี ที่ หก นะครับ วันนี้เป็นวีคที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ววันนี้ผมจะออกไปข้างนอกกับการไปทำงาน เราดูกันซิว่าการไปทำงานนะครับกับกับ สิ่งที่เราไม่เคยได้ทำให้คนอื่นได้เห็นนะฮะนั่นก็คืองานนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับ YouTube มาดูดีกว่า อันนี้ผมจะไปนอกสถานที่ไม่ใช่ออฟฟิศ มันเป็นกองถ่ายแค่ว่าเราไปถ่ายสัมภาษณ์ ผู้คนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เป็นยังไง ไป
ขณะนี้เวลา สิบโมงสิบสอง ทางเราได้เพิ่งเรียนสองคาบแรกเสร็จนะคะ ก็เลยมาเปิดอ่า vlog ของวัน vlog ของวันจันทร์นะคะ วันแรก แล้วก็ การบ้าน อ่า เดี๋ยวเราจะพามาดูงานกันนะคะ อันนี้คือในส่วนของงานที่เรียนวิชาทำตัวการ์ตูนไป ก็คืออาจารย์บอกว่าให้ให้ออกแบบมานะคะ แบบว่าให้หลากอารมณ์ อีนี่ก็คือด้วยความที่ไม่ได้ถนัดวาดการ์ตูน แล้วก็ ไม่มีลายเส้นเป็นของตัวเองเลย แบบ มีร้อยแปดลายเส้นได้ แล้วก็คือ พยายามที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว ก็คือเรียนเสร็จก็ นั่นจ้า ของกินจ้า นี่จ้า นี่คือแบบชีวิตที่เรียลไทม์ แล้วก็จะมียาดมที่ อยู่ข้างกายตลอดนะคะ เขา เขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ อ่า ไม่เห็นแล้วกัน
ของละ
ทำอะไรไว้ต้อง
นั่งรอมึงเนี่ย
นั่งรอกู
<laughs>
กูอะตั้งนั่งรอมึงนี่คุณผู้ชมครับดูนะ
อะไรกูตื่นมาแล้วแต่กูขี้เกียจเข้าออฟฟิศแค่นั้นเอง
มัน มันก่อนมันบอกเว้ยว่าเอ้ยเจอกันสิบโมงนะพอสิบโมงใช่ไหมไอ้เราก็ตื่นตื่นมาเก้าโมงปุ๊บแล้วนั่งรถเมล์มา ปุ๊บนั่งรถเมล์เสร็จนั่งสองแถวมาใช่ไหมไม่ได้ขับรถเมล์มาปุ๊บเราเราถึงหน้าออฟฟิศละเราโทรหามันเว้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะอยู่บ้านอ้าว
กล้องผมไม่เห็นนะ
แล้วแล้วพี่เขารอไหนมันก็เลยพูดว่าเจอกันเที่ยงฮะแต่กูอยู่หน้าออฟฟิศแล้วนะเออเจอกันมึงมึงนั่งรอแถวนั้นแหละความรู้สึกกูดิสัส
อะไรเขาทักมาเขาบอกว่าเลสเจอกันเที่ยงนะแล้วกูตอบมึงไม่ทันแล้วอ่ะมึงก็โทรมาพอดีเลย
ไม่บอกก่อน
อะไรเลยกูจะรู้กูจะถามมึงก็โทรมาหากูแล้วกูก็แบบเออ เจียพี่พายบอกว่าเที่ยงว่ะ
กูยังชอบเลย
นี่แหละ กูจะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนดีวะว่ากูกลับด้านด้วยกูเท่พอ
Portrait เนาะ portrait
ไม่ไม่คืออย่างงี้เว้ย คือไอเลสบอกถ่ายแนวตั้งมันก็บ่นถูกไหม ถ่ายแนวนอนก็บ่นใช่เมื่อกี้กูถ่ายอีกด้านหนึงเว้ยแล้วกูกลับมาอีกด้านหนึงแล้วก็ เป็นมุมกล้องที่เหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็บ่น
จ้างแม่งไม่ใช่คนตัด อุ้ยมันคลิปนี้มันก็ต้องเห็นสิว่าเอ้ยแย่แล้ว
คือกูควรเอาอันยาวมาหั่นครึ่ง
ไม่ทำงานแล้วจะตั้งกล้องจะหัน ตั้งกล้องกูจะตัดเลย ใช่กูเรื่องมากกู ได้แล้วของโง่ โอเคแล้วมาเอาของใหม่ด้วย มาละ โอเค คือเดี๋ยว เอ้ย ก็นี่มานี่นี่คือของใหม่ คือมันจะเป็นแตกๆหน่อยเล่น เปิดไฟหน่อย ได้ของใหม่มาเรียบร้อย เพิ่งไปรับมาเลย โอเค นี่ก็มีเป็นตอนนี้เป็นอย่างนี้ โอเค ได้ของใหม่ ไปก็เข้าไปเข้าพวกไปเข้าพวกเลยตอนนี้ โอเค ตอนนี้ มาแล้วพวกใหม่ น้องใหม่ ไฟแรง โอเค
ฮะอันนี้ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ทำอะไรดีก็ออกมาหาของกิน แต่ความจริงก็ มีธุระแหละ แต่ของกินมาก่อน ไปหาของดีกว่า
ชีวิตแบบ real time แบบอย่างนี้จริงๆ ก็คือร้อนมาก อยากใส่เสื้อกล้าม แต่ใจไม่ใส่ก็ หาเสื้อนู่นนี่นั่นมาใส่ คือนี่คือความเป็นจริงก็คือสภาพโต๊ะแบบรกมาก ไม่มีการจัดใดๆทั้งสิ้น โน้ตบุ๊กตั้งนี่ ทำงานตรงนี้ อันนั้นก็คือของกินอุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ no แบบ real time นั่นแหละ เดี๋ยวน่าจะประมาณสักเรียนเสร็จเดี๋ยว กลับมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ร้านบาร์บีคิวพลาซ่ากำลังเซ็ตกล้องอยู่นะ เดี๋ยวสลับกล้องแป๊บตอนนี้เราทำการเซตรายการอยู่นะครับ เซตเพื่อที่จะ จะ ถ่ายนะครับสัมภาษณ์ wireless สองตัวนะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอยู่อยู่กับพี่ไมค์นะครับ เสียงคนอาจจะเยอะนิดนึงนะผมอยู่ในร้านนะครับก็อาจจะไม่ได้ยินมาก โอเคทำงานแป๊บ
ชิบหายละ รถกูจอดไหนวะเนี่ย อ๋อเจอละ โอเค ก็เสร็จละ นี่ เยอะมาก กินคนเดียว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านล้างรถดีกว่า เพราะว่าขี้เกียจล้าง เพื่อนแม่งบ่นให้ไปล้าง เย่ <laughs> ก็แม่งล้างรถโคตรนานเลย ชั่วโมงกว่า เผลอหลับไป ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้เลย ล้างรถก็น่าเบื่อ เห็นไหมเนี่ยล้างรถเบื่อตาย เพื่อนแม่งชอบสั่งให้ไปล้างรถก็ลักหนาเพื่อนอะไร โอเคก็ ก็ก็คงหมดแล้วล่ะ อย่าเละก็คงไปตัดเองแหละ
เออคุณเจียฮะ คุณรู้สึกยังไงฮะ หลับ หลับบนรถ นอนหลับบนรถ กูยังไม่ได้หลับเลยเนี่ยโอ้ยถึงออฟฟิศแล้ว
เมื่อห้านาทีที่แล้วเกิดเหตุการณ์เดินขึ้นบันไดแล้วก้าวผิดขั้นนะคะ หน้าแข้ง ช้ำ มือ ถลอกค่ะ เรียบร้อย ชีวิตแบบเรียลไทม์ได้แผลอีกแล้ว มือแดงเลยจ้า
ขำอ่ะ
สวัสดีค่ะชมพู่นะคะ วันนี้ก็ผู้ก็ได้เข้าบริษัทใช่ไหม ก็เดี๋ยวผู้จะถ่ายให้ดูว่าผู้อะทำอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ รอคนมาเปิดประตูให้เข้าไม่ได้ ค่ะโอ้ยวันนี้งานเยอะมาก ก็เดี๋ยวกลับหอก่อนละกันแล้วค่อยว่ากันใหม่
เมื่อกี้นี้ลืมเอาโทรศัพท์ออกไปด้วยก็คือไปซื้อชาเขียวมาแล้วก็น้ำเปล่าครับ ก็วันนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียนเสร็จก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไป เดี๋ยวจะออกไปซื้อของเนี่ยเอ่อที่โลตัสแล้วก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกทีตอนระหว่างไปนะครับ
ถึงหอแล้วค่ะ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะออกกำลังกายเพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเยอะมาก มาดูกันว่าออกแบบไหนบ้าง แต่ถ้าออกผิดก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าออกมั่วๆ
มาวันนี้ ล้างรถ ภาพจะมืดหน่อยย้อนแสงโอเคไปล้างรถกัน
ประมาณนี้
นักเรียนตั้งใจเรียนมาก
นี่คือหน้าจอที่แบ่ง ก็จะแบบอ่ะโฮมรูมตรงนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้คืออาจารย์ ค่ะก็เดี๋ยวโฮมรูมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกไปข้างนอก ไปซื้อของกัน
เจริญละกูขับมอไซค์ <laughs> อันนี้คือเรียกแก๊ปเลยใช่ปะ
ใช่
<laughs> เฮ้ยมาแล้วนี่มาแล้วนี่
พี่เขาเข้าผิดซอยปะวะ
เอ้ยถูกแล้ว จี พี เอส มึงมีปัญหาเปล่า
ไม่มี แต่พี่เขามีปัญหากับกูแล้วล่ะ
หนีเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย เออเขามาแล้วเนี่ย
ไหนวะกระบะ
กระบะเลยขึ้นกระบะไป ใจเย็นนะจริงๆกับกล้องมึงกับกูหน้าถ่ายมากมันมันเบากว่าของกูเห็นปะ
แต่ถืออย่างเงี้ยมันจะแบบ
เออถือเยอะก็จะปวดแขนหน่อย
คือคือกูอยู่เฉยๆอ่ะมันก็เหมือนสั่นละมันแบบ กล้องกล้องแบบมันเวลา process เห็นปุ๊บ กูกูถือกูถือกูถือ
ก็มือมึงไงมือ อ่ะ
วิดีโอออกมา
<laughs> เฮ้ยมือเราอยู่อย่างนี้นะเว้ยมือแบบอยู่ปกติแต่พอภาพได้ออกมาคือ <laughs>
เฮ้ยเหี้ย เจ
เฮ้ยพี่เจฟ <laughs> ถ่าย
สวัสดีครับพี่พลอย
vlog อยู่ ไหนว่าดีคนดูหน่อยเด้
แต่เจมไม่กล้า
บอกวงบอก
อันนี้ มันมีความหมายนะคือมันแปลว่าเจริญรุ่งเรือง
โอ้โหเซน เซนเซอร์เซนเซอร์
ใช่ เพราะว่าดูข่าวให้ฟังข่าวเมื่อเช้าบอกว่าถ้าสวมแหวนที่นิ้วกลางอ่ะมันจะทำให้เราแบบโชคดีเจริญรุ่งเรืองแปลว่าถ้าเกิดเราให้นิ้วกลางคนอื่นก็แปลว่า
อ่า
แล้ว
เราส่งต่อความ
แล้วแล้วพี่ใส่อันไหนอยู่
ดีๆนั้นใส่นิ้วนางอยู่ที่รุ่งเรืองเจริญ
โอเคงั้นพี่พี่พี่พลอยพี่พลอย
อะไร
เอาไปพี่
ขอบคุณมาก
หลังจาก ล้าง รถไปเมื่อกี้ฝนตกแกล้งแล้วตอนนี้ฝน ก็ ก็หยุดแล้ว ทำไม ไอ้สัตว์
เขาทำอะไรกันอ่ะ
ทำถ่ายครับถ่ายครับถ่าย
<laughs> อะไรนะบอกว่า
ตั้งชื่อคลิปว่านาฬิกาตายเลย
นาฬิกาตายทำไมนาฬิกาเรือนไหนตาย
ใช่เป็นนาฬิกากูตายอ่ะ นี่เดือนนี้เดือนนี้มั้ง
เผาวัดไหนอ่ะ
ของวันนี้แหละตัว
ที่ไหนแถวที่ไหนวัดไหน
วัดธรรมกาย
อ๋อวัดธรรมกาย
เพราะกูเป็นเจ้าอาวาส
<laughs> โอ้ยอ้วกอ่ะเพิ่งตื่น นาฬิกาดังแล้วเห็นไหม
เออนาฬิกาดัง
โอเคครับ
โอเค
ไม่มี เอ สี่ เพราะพี่กระดาษพี่ก็ใช้หมดแล้ว วายวาย มีวายด้วย มาเปิดมา
ระดับอะไรนะระดับอะไรนะ
ระดับ medium rare อืมอร่อย อืมเป็นไงฮะแต่มากระซิบตรงกล้องกระซิบ
หวานมาก
โอ้กระซิบใกล้โคตรๆ ผัดข้าว
มาดิมาดิตากล้องหน่อยดิตากล้องหน่อยตากล้องหน่อย มาดิมาดิ
กระซิบกระซิบตรงกล้องไงกระซิบตรงกล้อง
ไม่หวาน มามามาตากล้อง
ทำไมต้องกระซิบวะ
หวานมาก
กำลังจะบอกว่าไม่มีตัวตั้งกล้องนะ ถือเอง นี่นี่นี่ก็นี่ก็ได้ อันนี้เลย มันทำเที่ยวพังอีกแล้ว เป็นยังไงไหนบอกหมอสิ ไหนลองเลย
มันมันหวานอ่ะ เกลือมันต้องเค็มอยู่
มันจะจุยซี่
เกลือมันมันมันต้องเค็มอยู่ทำไมมันหวาน
มันเป็นความแบบ
น้ำตาลเหรอ
ความที่แบบ
น้ำตาลเหรอไม่ใช่เกลือ
เกลือ ปึ๊บเรียบร้อย อาการเป็นไงไหนบอกหมอสิ
พูดสิพูด
พูดสิพูดบอกหมอสิบอกหมอสิ
ว่าเบียร์อร่อย
ไม่ได้หมายถึงว่าจะมี
อันนี้เหรออร่อยแล้ว
โอเค
วากิวนะเว้ย
อันนี้สั่งอะไร A A ห้า
เอ สาม
อ๋อ A สาม
เอ ห้าไม่
A ห้าจะใหญ่กว่า
เอ ห้าไม่มี
ไม่ไม่
เอ ห้าไม่รู้
เอ สามจะใหญ่กว่าเพราะว่ามันเป็นแผ่นใหญ่ทำโปสเตอร์ส่วน เอ สี่ ก็จะเป็นแผ่นกระดาษเล็ก
เล่นนะ
เออขอโทษขอโทษ
เล่นอะไรมาฟรี
ผมขอโทษ
เล่นดีๆหน่อย เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
ขอโทษครับจานผมขอโทษ ยั่วคนดูอีกแล้ว part นี้
นี่แน็ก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 
แน็กอีกแล้ว
แน็กไม่กินเนื้อ
ไอ้แน็กไม่กินเนื้อ
แน็กไม่กินเนื้อ
แต่ว่าแต่มันก็หิวนะถ้ามันเจออะมันก็หิว
อะไรนะ
ดูแล้วกินเข้าไปตามไปแล้วแน็ก
ดูแล้วกินมาม่าเข้าไป ไอ้แน็กเอ้ย สงสารมันว่ะ แต่ก็อยากแกล้งมัน มีอะไรจะบอกแน็กไหม
อร่อย อร่อย
อะไรนะคุณบอกว่าอะไรนะคุณกินมิโซะแล้วผมเข้าตา
เส้นบะหมี่มันดีดฟัน เออก็คือกูก้มใช่ป่ะแล้วก็ปึ๊ก
อ่ะ
เส้นบะหมี่มันดีดฟัน
แล้วจะไปไหนเนี่ย
ไปหายามาผม
เอาโอเคไปหายาแล้วผม
ไม่
ทำไมต้องสะบัดอย่างนั้น
รายการพี่เดินแล้วน้อง
เออมันออกมาสักสี่ห้าใบไงสะบัดแล้วก็
เออ นาฬิกาพี่วิ่ง
เปลี่ยนชื่อตอนใหม่รายการกูเดินละ
นาฬิกาพี่เดินแล้วเหรอ
ที่ว่า ช่วงแรกนาฬิกาตายช่วงนี้นาฬิกาเดิน
วิ่งมาตั้งนาน
ชื่อคลิปว่านาฬิกาเดินไม่เดิน
ไม่ง่วง อยู่ที่ไหนไม่ง่วงตลอดเลย
ก็มึงเพิ่งตื่น มึงเพิ่งตื่นนี่
มันเพิ่งตื่นนี่มันห้าโมงนะ
ก็มึงเพิ่งตื่นมาไง
ห้าโมงกว่าแล้วเนี่ย
แล้วมึงก็จะนอนอีก
มืดปุ๊บก็นอนใหม่ทำ challenge อดนอนยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่มีนะเอาปะเดี๋ยวไลฟ์สดแม่งไปเลยทีเดียว
งั้นเดี๋ยวของกูทำ challenge นอนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วกันนะ
คุณว่าอะไรนะ
ปวดหัวเพื่อนแต่ละคน
ทำไมครับ
คนหนึ่งก็จะเอากัญชาคนหนึ่งก็จะเอาคนขายกัญชา
คือน้ำสมุนไพรเนี่ย
ปวดหัวให้ดิปวดหัว
ปวดหัว
อ่ามันจ้องคนขายมากเลยนะเนี่ย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ปวดหัว
อ๋อปวดหัว
อะไรวะกูจะซื้อน้ำ
เอาก็ซื้อสิ
ซื้อเลยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดซื้อแล้วจะได้ไลน์คนขายไหม
ถามเขา
ยืนยืนมาตั้งนานแล้วกว่าจะคิดได้
ถือให้หน่อยเลย
ของตัวเองก็ถือดีวะ
เฮ้ยมือเต็มแล้วอ่ะ
ซื้ออะไรนักหนาแล้วก็ ต้องมาฝากถือ
อันนี้ของใครวะ
ของกาย
<laughs> เดี๋ยวคุณมีสิทธิ์บ่นด้วยเหรอนี่ก็ของกาย
นี่ก็ของกาย
อันนี้ของกาย
อันนี้ก็ของกายอันนี้ก็ของกายเอาเลยเหรอ
ของกู บ้ากับมันจริงกัน เอาทัชแต่ได้ทำอะไรสักอย่าง
อ่า
ที่ทำไมมันค่อย
เอานะเอาอะไรนะเอาเลไปให้ตาลเหรอ
เออทักหาตาตอนอยู่ว่า
เอาเก็บเก็บได้เอาให้อาจารย์เดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์เดี๋ยว
กับแผลตาล แม่งกล้องไม่โฟกัสแล้วมืดตึ๊บ
อืม
ทำไมกินแล้วต้องคางวะไม่เข้าใจ
ลองลอง
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะเหี้ยรถคันนี้
ครับเนาะ
แป๊บนึง ทำไมกูรู้สึกกูเหมือนดูหนังอยู่
เร็ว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  ออกแล้ว
อ๋อ
โอ้
ออกคือ
ออกแล้วตั้งแต่ขึ้นรถมามันก็มีเสียงอ๋ออืมอ๋อ ดูแกอยู่ก็คือกำลังหักให้มันพับได้ไง ไม่ได้วะ
แล้วภาพในกล้องก็คือกูนั่งมองมึงกำลังหักอยู่
ไป ไปปิดกล้องมา
ไป เดินทางก่อน
กูล้างรถเสร็จไม่เลย ฝนตก
ไม่ที่ต้ามันหันมากับกูมันบอกว่าขอแค่ได้แตะได้ทัชก็พอแล้ว <laughs> แต่เกิดก็ขอบอกขอแค่ได้แตะแตะได้ทัชไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาดิเลนไม่อะไรเหรอ
เอาไปเถอะไม่ใช่เหรอ